สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะคะว่า Elon Musk เนี่ยเขาทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับการรวมเอาสมองของมนุษย์เข้ากับคอมพิวเตอร์ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแน่ใจในรายละเอียดนะคะ ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้ว วันนี้ซู่ชิงมาสรุปให้ฟังค่ะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่า Elon Musk เนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายแนวๆที่มักจะมีไอเดียล้ำๆออกมาตลอดเวลานะคะ หลายๆเรื่องก็ทำได้จริงแล้วค่ะ อย่างเช่นการปล่อยจรวดแล้วก็นำจรวดกลับมาใช้ใหม่นะคะ ซึ่ง SpaceX ของเขาเนี่ยก็ทำได้แล้วนะคะ หรือการปฏิวัติรูปแบบการเดินทางแบบใหม่ Hyperloop ที่ขับเคลื่อนด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าก็มีคนทำแล้วจริงๆค่ะ แต่ว่าในบางไอเดียของเขาเนี่ยก็ดูหลุดโลกจนเกินกว่าที่เราจะวาดภาพตามไปได้นะคะ อย่างการที่เขาบอกว่ามนุษย์เราทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้มีตัวตนจริงๆนะ แต่ว่าเราทุกคนเป็นเหมือนกับหนึ่งใน character ในวิดีโอเกมของใครสักคนเท่านั้นเอง แต่ว่าหนึ่งในไอเดียที่เขาเอาจริงเอาจังมากๆนะคะ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Neuralink ค่ะ Neuralink นะคะ เกิดจากความคิดของอีลอนที่บอกว่าทางเดียวที่เราจะรอดจากการที่ปัญญาประดิษฐ์จะฉลาดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็แซงหน้ามนุษย์จนกลายเป็นภัยต่อมนุษย์ผู้สร้างอย่างเรานะคะ ก็คือการที่เราจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกับปัญญาประดิษฐ์ให้ได้ค่ะ ซึ่งทางที่เราจะสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้นั้นนะคะ ก็คือ ไม่ใช่ค่ะ เราต้องเอาสมองของเราไปรวมเข้ากับคอมพิวเตอร์ต่างหากล่ะค่ะ Elon Musk เนี่ยเขากลัวเรื่องนี้แบบซีเรียสมากเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าจะให้มองในแง่ดีที่สุดเนี่ยก็คือวันไหนก็ตามที่ปัญญาประดิษฐ์ฉลาดขึ้นมากว่ามนุษย์นะคะ มนุษย์เราก็จะกลายสถานะไปเป็นคล้ายๆกับแมวเหมียวที่เราเลี้ยงเอาไว้ในบ้านนั่นแหละค่ะ Elon Musk กับอีก แปด คนนะคะ ร่วมกันก่อตั้ง Neuralink ขึ้นมาในปี สองพันสิบหก ค่ะ ในตอนแรกก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากมายนักนะคะ รู้แต่เพียงว่าในระยะสั้นเนี่ยบริษัทนี้ต้องการที่จะสร้างอุปกรณ์อะไรสักอย่างขึ้นมา เพื่อช่วยในการรักษาโรคร้ายที่เกี่ยวกับสมองค่ะ แต่ว่าในระยะยาวนะคะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือต้องการที่จะยกระดับมนุษย์ให้สูงขึ้น หรือที่เรียกว่า transhumanism ค่ะ Elon Musk บอกว่าได้ไอเดียมาจากซีรีส์นิยายไซไฟชื่อว่า The Culture นะคะ ซึ่งไอเดียก็คือการใช้สิ่งที่เรียกว่า neural lace หรือว่าตาข่ายที่มีความบางมากๆนะคะ แล้วก็มีอิเล็กโทรดเอาไว้คอยจับสัญญาณการทำงานของสมองค่ะ วิธีการที่จะฉีด neural lace เข้าไปในสมองนะคะ ก็คือจะต้องม้วนตาข่ายที่ว่านี้เนี่ยเอาไว้ในเข็มฉีดยา แล้วก็ฉีดเข้าไปให้มันคลี่ออกมาคลุมสมองเอาไว้ค่ะ เมื่ออยู่ข้างในนานๆนะคะ มันก็จะเริ่มรวมเป็นเนื้อเดียวกับสมองของเรา นี่แหละเป็นการรวมกันระหว่าง man กับ machine ค่ะ เมื่อทำได้นะคะ เราก็อาจจะสามารถที่จะอัปโหลดดาวน์โหลดข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงค่ะ และพอทำได้แบบนั้นแล้วเนี่ย Elon Musk ก็บอกว่าจะคล้ายๆกับการที่เรามีอุปกรณ์อย่าง Fitbit นะคะ ฝังอยู่ในสมองเรานี่แหละค่ะอันที่จริงแล้วที่ผ่านมาก็มีวิธีในการที่เราจะใช้อ่านกิจกรรมภายในสมองได้โดยที่เราไม่ต้องเจาะไม่ต้องสอดอะไรเข้าไปเลยนะคะ อย่างเช่น อี อี จี นะคะ หรือว่าการบันทึกคลื่นไฟฟ้าสมอง ที่เราจะเห็นคล้ายๆกับเป็นการสวมหมวก แล้วก็มีสายระโยงระยางออกมาเต็มไปหมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าข้อเสียของวิธีนี้นะคะ ก็คือการบันทึกในแต่ละ channel จะเป็นการบันทึกแบบ รวมเส้นประสาทหลายล้านเส้นเข้าด้วยกันค่ะทำให้รายละเอียดที่ได้มาค่อนข้างเบลอนะคะ คล้ายๆกับการฟังการแข่งขันกีฬาผ่านทางไมโครโฟนที่วางอยู่นอก stadium อีกทีหนึ่งเราอาจจะบอกได้คร่าวๆนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยผู้ชมกำลังชอบหรือไม่ชอบ จากเสียงโห่หรือว่าเสียงปรบมือ แต่ว่าเราก็จะไม่รู้อะไรที่ละเอียดกว่านั้นได้เลยค่ะการบันทึกคลื่นสมองก็เหมือนกันนะคะ ฟังจากข้างนอกเนี่ยจะไปรู้อะไร อยากจะให้ชัดที่สุดก็ต้องเข้าไปฟังข้างในนี่แหละค่ะ ก็เลยต้องใช้วิธีในการที่จะใส่อิเล็กโทรดเข้าไปไว้ในสมองนั่นแหละค่ะ สุดท้ายแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ Elon Musk เขาเขียนเอาไว้ว่า Neuralink เนี่ยได้สร้างเส้นอิเล็กโทรดที่มีขนาดเล็กและยืดหยุ่นมากๆเอาไว้หลายๆแถวค่ะ แต่ละแถวจะมี สามพันเจ็ดสิบสอง อิเล็กโทรดกระจายตัวอยู่ทั้งหมด เก้าสิบหก เส้นนะคะ ซึ่งการที่จะฝังเส้นพวกนี้เข้าไปได้ จะใช้มนุษย์ก็เสี่ยงเกินไปค่ะ เพราะว่างานที่เกี่ยวข้องกับสมองถือว่าละเอียดอ่อนมากๆนะคะ ดังนั้น Neuralink ก็เลยสร้างหุ่นยนต์ผ่าตัดขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการสอดเส้นพวกนี้เข้าไปโดยเฉพาะค่ะ สามารถสอดได้ หก เส้นหรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง อิเล็กโทรดต่อนาทีเลยนะคะ สอดไปทีละเส้นทีละเส้นแบบแม่นยำมากๆ ไม่ให้โดนเส้นเลือดเด็ดขาด แล้วก็จะเล็งสมองส่วนที่ต้องการสอดได้เป๊ะๆเลยค่ะเมื่อมีอิเล็กโทรดเอาไว้เก็บสัญญาณแล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือจะต้องนำสัญญาณไปประมวลผลเพื่อส่งต่อ ก็จะทำด้วยการเชื่อมต่ออิเล็กโทรดเข้ากับอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า The Link ค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ทรงกลมๆเล็กๆนะคะ ที่เราเห็นในซีรีส์ Black Mirror นั่นแหละค่ะ ในตอนแรกนะคะ Neuralink เนี่ยก็นำเอา The Link ไปวางไว้หลังใบหู แต่ว่าก็ค้นพบค่ะว่าการนำเซ็นเซอร์มาไว้นอกร่างกายเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากเกินไปหน่อยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนใหม่มาเป็นฝังไว้ใต้กะโหลกแทนค่ะ ส่วนจะชาร์จยังไงนะคะ ฝังเอาไว้ใต้กะโหลกแบบนั้นแล้วเนี่ยก็คงไม่สามารถถอดออกมาชาร์จได้บ่อยๆใช่ไหมคะ เขาก็เลยใช้วิธีการชาร์จไร้สายผ่านแม่เหล็กแทนค่ะ สัญญาณที่ได้มาเอาไปทำอะไรนะคะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดๆ ก็คือใช้คู่กับแอปพลิเคชันของ Neuralink เราจะสามารถใช้งานอุปกรณ์ iOS พิมพ์คีย์บอร์ด คลิกได้ คล้ายๆกับที่เราทำทุกวันนี้ แต่แบบที่เราไม่ต้องใช้มือเลยค่ะ แค่คิดเฉยๆก็พอนะคะ เมื่อเร็วๆมานี้นะคะ Neuralink ก็เพิ่งจะจัดงานแถลงข่าวอัปเดตความคืบหน้าของโปรเจกต์นี้ไปค่ะ โดยที่เขาก็เชิญบล็อกเกอร์มาสังเกตการหมู สาม ตัวนะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นหมูปกติธรรมดาเลยค่ะ เอามาให้ดูเฉยๆเลยนะคะว่านี่นี่คือหมู this is a pig ตัวที่สองนะคะเป็นหมูที่ผ่านการฝัง Neuralink แล้วก็ผ่าออกมาแล้ว เพื่อแสดงให้เห็นว่าฝังเสร็จแล้วก็เอาออกได้หมูก็ไม่ตายค่ะ แล้วก็ตัวที่สามนะคะฝัง Neuralink มาแล้ว สอง เดือน ทีมงานก็เลยเอาสัญญาณที่ส่งออกมาจากสมองของหมูมาให้ดูกันแบบเรียลไทม์นะคะ แล้วก็โชว์ให้ดูด้วยว่าคอมพิวเตอร์สามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของขาเจ้าหมูได้แบบแม่นยำสูงมากเลย ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ จุดประสงค์หลักของการจัดอีเวนต์ในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มาเพื่อจะ show off ความสำเร็จสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า Neuralink เขาต้องการที่จะคัดคนมาช่วยทำโปรเจกต์นี้เพิ่มเติมต่างหากละค่ะ ฟังดูล้ำมากเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าลองถามว่าแล้วเราจะอยากทำแบบนี้กับตัวเองหรือเปล่าก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงหลายทางค่ะ ต้องไม่ลืมนะคะว่านี่ก็คือการผ่าตัดสมองประเภทหนึ่ง สมองแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน การส่งสัญญาณแบบไร้สายเนี่ย เจอสัญญาณรบกวนเข้าไปก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้นะคะ อีกอย่างที่น่ากลัวนะคะก็คือเวลาที่เราเชื่อมต่อสมองเราเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยเราก็จะตกอยู่ภายใต้ความเสี่ยงของการถูกแฮ็กค่ะ ซึ่งในตอนนี้เราก็อาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าการถูกแฮ็กสมองเนี่ยจะมาในรูปแบบไหน จะขโมยข้อมูลในสมองของเราออกไป จะเอาข้อมูลที่เราไม่ต้องการมาใส่สมองของเรา หรือว่าจะทำอันตรายกับโครงสร้างหรือการทำงานของสมองเรากันแน่นะคะ แต่ที่แน่ๆมันมีความเสี่ยงนี้อยู่ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีก่อนที่เราจะเดินกันไปจนถึงจุดนั้นค่ะดังนั้นนะคะในตอนนี้เราก็ควรจะโฟกัสไปที่ประโยชน์ระยะใกล้ของ Neuralink นะคะ นั่นก็คือการที่จะใช้ช่วยให้ผู้ป่วยที่มีอาการอย่างกล้ามเนื้ออ่อนแรง อัมพฤกษ์ อัมพาต บาดเจ็บบริเวณกระดูกสันหลังอย่างรุนแรง ที่ไม่สามารถขยับร่างกายได้ แต่ว่าสมองยังสามารถสั่งงานได้อยู่นะคะ ช่วยให้พวกเขาสามารถใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ เพื่อสื่อสารกับคนรอบตัว แล้วก็เข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้แบบที่ไม่มีอุปสรรคมาขวางกั้นค่ะและแน่นอนนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยเมื่อทุกอย่างพัฒนาไปมากกว่านี้ Neuralink ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราทุกคนจะต้องฝังเอาไว้ในสมองของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะยกระดับความเป็นมนุษย์ของเราอัปเกรดให้เราเก่งขึ้นไปกว่านี้อีกค่ะ ต่อให้ในตอนแรกเราไม่ได้อยากจะฝังนะคะ แต่ว่าทุกคนรอบตัวเราฝังไปหมดเลย เราก็ต้องถูกบังคับให้ฝังไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้สามารถแข่งขันได้ในตลาดแรงงานนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ Neuralink ในฉบับที่สรุปมาให้เข้าใจง่ายๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ